มาดเขาสง่าจริง นะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์กันนะ เห็นกันจะจะแบบระยะประชิด ทริปนี้เป็นทริปในฝันของป้าแอนเลย คืออยากมาเที่ยวสวนสัตว์มากๆ และสวนสัตว์เปิดจะเป็นที่ไหนไม่ได้นอกจากสวนสัตว์เขาเขียว
เดินเข้ามาเราก็จะมาเจออันนี้โซนสีเขียวเข้าไปเลย
เมื่อผ่านประตูเข้ามาเราก็จะมาเจอทางเข้าแบบนี้ เขาจะแบ่งเป็นสองโซน โซนสีเขียวกับสีชมพู อันนี้คือโซนสีเขียว
โอ้สัตว์อะไรมันร้องเต็มเลยอ่ะ
เปิดเสียงมั้ง
เมื่อก้าวเข้ามาก็เห็นความสดชื่นร่มรื่นแบบนี้แหละ พร้อมกับเสียงสัตว์ที่ร้องกันโหวกเวกลั่นป่า
เอ้าหนูมานี่หน่อยปุ๊บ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 
ไหนไหน มีอะไรให้เขากินอ่ะ
อุ้ย
โน่นที่เชือกอีก
โอ้โหฟังฉันอ่ะ หนูพูดได้ป่ะลูก พูดได้ไหม มาอันนี้เป็นบ่อฮิปโปแต่ยังไม่เห็นฮิปโปเลยฮิปโปตัวใหญ่โอ้บรรยากาศร่มรื่น เขาทำเป็นทางเดินลอยฟ้า ป้าแอนจำได้ว่ามา สวนสัตว์เขาเขียวเนี่ยครั้งสุดท้าย ยี่สิบกว่าปีมาแล้วอันนี้มันเปลี่ยนไปเยอะมันสวยมาก ดูบรรยากาศโอ้ อ้าวน้องฮิปโปมุดน้ำอยู่นี่ พอมาหน่อย เขาจะดูตัวแล้วเขาจะดูหน้า
โอ้
โอ้ตัวใหญ่มากอย่างกับช้าง
นั่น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 
อ่านานนานนาน
อืม แล้วอย่างเงี้ยบางทีแบบ
โอ้ยตัวนี้อย่างยักษ์เลยอ่ะตัวเท่าช้างว้าวฟัน ว้าวลูกอาปากค้างเลยด้วย โอ้โห โอ้ โอ้ ตัวเองน่ารักจังเลยตัวเอง อุ้ยตัวเองน่ารักจังเลยฮิปโปแคระ แปรแปร
ใช่ป่ะ
อุ้ยหนูตัวใหญ่จังเลย อะตุกตักตุกตัก ตัวใหญ่จังเลยอะตุกตักตุกตัก อายุเขาเท่าไหร่คะอันนั้นอะตัวใหญ่อะ อันนี้ลูกๆเขาเปล่าคะ เปล่า เต่าอะไรไม่รู้หัวสีแดงอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่เห็นมีชื่อเลย
อืม น่ารักจัง ไม่เคยเห็น ได้มาดูแรดแล้วดีใจมากไม่ได้มาสวนสัตว์ยี่สิบปีโคตรจะตื่นเต้นเลยที่ได้เห็นแรดแรดขาว ตัวใหญ่ๆยักษ์ยักษ์ แต่แอนมาเนี่ยนะเหมือนเด็กเลยแบบดีใจตื่นเต้นมาก
ตั้งแต่เด็กและป้าแอนนะรักแรดชอบแรดมากๆเลย เอ๊ะหรือว่าเราจะเป็นพวกเดียวกัน
โอ้ตายแล้ว ตัวใหญ่มาก แต่หูเขาเล็กนะ
ลูกเราแล้วลูกก็ตาย
อันนี้อะไรนะวาลาบีเหรอตัวอะไร เขาบอกม้าลายแต่ละตัวเนี่ยลายเขาจะไม่เหมือนกันเหมือนลายนิ้วมือคนอะ เหมือนเป็นลายเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอะแล้วเราจะดูได้ยังไงเนี่ย เขานั่งนิ่งเป็นรูปปั้นเลยอะ อันนี้สิงโตขาว
จริง
มาดเขาสง่าจริง นั่งเชิดเลย เหมือนรูปปั้นเลยนะ
ๆเนาะเหมือน
แต่ของจริงค่ะ
ขยับหูแล้วขยับหู
โอ้โหดูมือเขาเด็ก นี่ตะปบละทีเดียวนะ
อืม โอ้
ดูมือมันแล้วเกือบจะเท่าหน้าเรา ตอนนี้ป้าแอนอยู่ห่างจากมันไม่เกินสามเมตรมีแค่กระจกกั้น วันๆเสียวๆเหมือนกันนะ
ว้าวเขาเขามอง
วางเสือ
จะเชื่อไหมว่าน้องช้างตัวนี้อายุเก้าสิบกว่าแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าเรียกกันคุณย่า
ที่ใหญ่ที่สุดในส่วนแดงของเรานะฮะน่าจะประมาณสี่สิบแปดได้นะครับทำกันเป็น
อ๋อ อ๋อ
แต่เจ้าพายเปียกน่าจะอยู่ประมาณสักห้าสิบสองนะครับ
งาเขายาวมากเลยอ่ะ
เออเนี่ยยาวๆงา
เจ้าพายเปียกนะครับ ที่งายาวๆนี่แหละนะครับ
อ๋อชื่อพายเปียก
รถรางที่เรานั่งนี่เป็นบริการฟรีนะคะ หรือใครอยากเป็นส่วนตัวก็เช่ารถกอล์ฟไปในราคา สองชั่วโมง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เราจะลงตรงไหนก็ได้ พอเราจะไปที่ต่อไป เราก็ต่อรถคันใหม่ มาที่นี่จึงสะดวกสบายไม่ต้องกลัวว่าจะเดินไกล ดูจากสภาพความเป็นอยู่ของสัตว์แล้ว ค่อนข้างจะมีพื้นที่ของตัวเองกว้างขวางสะดวกสบาย ไม่แออัดเหมือนอยู่ในกรง
ลงไปยืนถ่ายได้นะครับ เดินไปถ่ายให้
พื้นที่สวนสัตว์เขาเขียวทั้งหมดมีประมาณ ห้าพัน ไร่ จริงๆแล้วในส่วนของโซนสีเขียวนี่ยังดูไม่ทั่วเลยนะ มันมีสัตว์เยอะมาก แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปที่โซนสีชมพู การจะไปโซนสีชมพูเราต้องกลับมาที่เดิมตรงประตูทางเข้า ในส่วนของโซนสีชมพูเขาให้เราขับรถไปได้ เพราะแต่ละจุดที่เราจะชมสัตว์มันค่อนข้างไกล
บอกว่าพื้นที่ทั้งหมดอ่ะห้าพันไร่
ส่วนแสดงสัตว์หากินกัน
แต่ละจุดในโซนชมพูเนี่ยมันไกลแบบนี้เลยอ่ะ ขับรถเลาะเขา
เดี๋ยวจะให้พี่แอนเดินขึ้นเขา
เออ
แล้วเดี๋ยวหนูไปรอที่ข้างล่างละกัน
อ่าได้ <laughs> จากลิงอุรัง
อันนี้เป็นที่อยู่ของลิงอุรังอุตังกำลังพยายามมองหาแต่ยังหาไม่เห็น
เจอแล้วเจอแล้วนอนอยู่นี่ เอ้ยนอนเงียบเลย
พยายามจะซูมแล้วได้แค่นี้เขานอนอยู่ค่อนข้างไกลมาก
นอนหลับนอนหลับอยู่ อ๋อนี่คือเสือไซบีเรียเหรอคะ
ใช่ค่ะจะตัวใหญ่เป็นเสือที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเสือทั้งหลาย
โอ้ยตัวใหญ่มาก
เสือไซบีเรียคือเสือที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาเสือทั้งหมด เวลาที่เขานอนหลับนี่น่ารักเหมือนแมวเลยเนอะ เรานั่งมองหน้ากัน มีแค่กระจกกั้น ถ้ากระจกมันพังลงมา ก็ตัวใครตัวมัน หวาดเสียว ป้าแอนตั้งใจจะมาดูจิงโจ้กับหมีโคอาล่าในโซนชมพูนี้ แต่ขับเลยหลง ทางเป็นวันเวย์ ถ้าจะกลับไปดูก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะ มาใหม่ดีกว่า ขับรถมาถึงโรงแรมที่จองไว้ที่พัทยา ก็เกือบจะหกโมงเย็นแล้ว อ้าว โป๊ไม่ได้เลยเนี่ยห้องน้ำอ่ะ เป็นไอ้กระจกอีกแล้ว อืม ตู้เย็น น้ำดื่ม
มันปิดได้ นี่ไงมันปิดได้
อืม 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 จริงๆแล้วห้องมันมีหลายขนาด แต่ป้าแอนตั้งใจจองห้องใหญ่ห้องนี้ก็ประมาณ สี่สิบสอง ตารางเมตร อยู่ติดสระว่ายน้ำเลย เห็นทะเล เห็นทะเลห่างๆ เมื่อท้องเริ่มหิวเราก็ไปหาอะไรกินร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับโรงแรม นี่ เรามานั่งทานข้าวกันริมทะเล บรรยากาศดีมากเลย ใครอยากกินรองเท้าบ้าง พูดแบบนี้ไม่ได้หาเรื่องนะ ก็รองเท้านี้มันกินได้จริงๆ มันคือรองเท้าซินเดอเรลล่าที่ทำจาก white chocolate แถมมีกระเป๋าเข้าชุดกันด้วย กระเป๋านี้ก็กินได้เหมือนกัน
กินกระเป๋าดีกว่ากระเป๋าน่ากิน
กระเป๋าก็น่ากิน เอาไปแทะไหมมันกินได้จริงๆมาดูใกล้ๆดิ
ร้านนี้มีสารพัดช็อกโกแลต หลายรูปแบบหลายทรง น่ากินทั้งนั้นเลย
นี่ก็กินได้หมดทุกอย่างเลย นี่กินได้ นี่ก็กินได้ โอ้ เอาอีป้า น่ากินอ่ะ น่ากินทุกอย่างเลย แต่อิ่มมาก ดูดิ น่ารักออก น่ารักมากเลย
คืนนี้หลับฝันดี พรุ่งนี้ป้าแอนจะพาไปเที่ยวต่อนะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าแอนด้วยนะ